เส้นทางบุญของฉันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทานอาหารเช้ากันนะคะ หลังจากวันนี้พบหมอเร็ว ก็เลยได้มาทานอาหารแต่เช้า วันนี้ แสงบุญรับยาเป็น
รอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้าย หมอบอกว่า สมองดี แล้วก็ไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ ไม่มีอาการบ่งบอกว่าที่จะกลับมาชักอีก ใช่ไหม
ครับ
และอะไรอีกนะ
หมอบอกว่า จริงๆแล้วถ้าไม่ได้เป็นลมชักมาก่อนเนี่ย แค่จริงๆรับยาแค่หกเดือนก็พอแต่เนี้ยณตอนนั้นเขาไม่รู้ว่า เราเป็นอะไรกันแน่เขาก็เลยให้ให้ยาเรามาหนึ่งปีซึ่งตอนนี้ครบครบปีแล้ว หมอก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้น
แล้วก็
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วก็
ตั้งแต่ตั้งแต่เวลาหนึ่งปีก็ไม่มีอาการที่มันมันมีอาการรุนแรง
ไม่มีอาการชัก
แค่มันมีสัญญาณเตือนที่ว่าเป็นตากระพริบนิดๆหน่อยๆ
ใช่
ก็ถือว่า ไม่เป็นอะไร แล้วก็กลับไปก็ให้ดูแล ร่างกายนะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ที่ก็ต้องไปหาดูทาน
ครับ
บำรุงสมองสมอง ก็ถือว่า เป็นเป็นบุญไปอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าแสงบุญ เราไม่ได้ทำเรื่องเบิกที่ที่ต้นต่างที่นู่นนะที่บัตรอะไรนะที่โรงพยาบาลบ้านค่าย
ครับ
เรารักษาต่อเนื่องที่สิริกิติ์เลย ก็เลย ถือว่าโชคดี และยายก็ไม่ต้องเสียตังค์ ใช่ไหมแล้วก็วันนี้ก็มากันสองคนยายหลาน
ครับ
คุณตาคุณลุงแดงก็พา ป้าหนึ่งของแสงบุญไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มสอง ที่โรงแรมตาตา พี่อิ่มไปทำงาน เนี่ยแหละค่ะ ก็มาบอกกันว่า บุญบุญเราสบายดีนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้ค่ะเส้นทางบุญของฉัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ